สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรเมนูเพื่อสุขภาพให้ดูกันนะครับ ทุกคนกับเมนูมัทฉะมะพร้าวเย็นทำง่ายๆทำยังไงมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมถ้วยตีมัทฉะและก็ผงมัทฉะเกรดพรีเมียมมานะครับ หลังจากนั้นเราตักผงมัทฉะลงใส่ตะแกรงนะครับ ผงมัทฉะนี้เราใส่ไปหกกรัมนะครับ ตักด้วยช้อนไม้ไผ่นะครับ หรือว่าหกช้อนไม้ไผ่นะครับ ตักใส่เลยนะครับ การที่เราตักใส่ตะแกรงนี้เพื่อร่อนให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาตีจะได้ขึ้นฟองหนานุ่มและก็ขึ้นฟองง่ายนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาร่อนเอาให้ละเอียดที่สุดนะครับ ร่อนมัทฉะนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เมนูนี้หรือว่าสูตรนี้นะครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ กับเมนูมัทฉะมะพร้าวเย็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับทุกคน ร่อนให้ละเอียดนะครับ ร่อนให้หมดเลยนะครับ หลังจากร่อนเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเตรียมน้ำมะพร้าวมานะครับ เน้นเป็นน้ำมะพร้าวสดหรือว่าน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำมะพร้าวนี้เราเทลงไปในถ้วยตีมัทฉะนะครับ น้ำมะพร้าวนี้เราใส่ไปก่อน หกสิบมิลลิลิตร นะครับทุกคน เน้นเป็นมะพร้าวสดนะครับ เป็นน้ำมะพร้าวสดนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตีให้ขึ้นฟองนะครับ ตีไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วินาทีนะครับ ตีด้วยไม้ไผ่นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือฉะเซนนะครับทุกคน คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปประมาณ สี่ถึงห้าสิบ วินาทีนะครับ ตีจนขึ้นฟองให้หนานุ่มนะครับ ทำไม่ง่ายนะครับ สูตรนี้นะครับ สามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ คนไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน วันนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ทุกคนกับเมนูมัทฉะมะพร้าวเย็นสูตรเข้มข้นนะครับ คนไปเรื่อยนะครับ ทุกคน อันนี้เราก็ตีขึ้นฟองหรือว่าคนเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อของเขานะครับ เห็นไหมครับ หนานุ่มน่ากินมากๆเลยครับ หอมมัทฉะหอมมะพร้าวมากๆเลยครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็เตรียมน้ำแข็งมาเลยนะครับ ตักน้ำแข็งมาให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทน้ำมะพร้าวที่เหลือนะครับ น้ำมะพร้าวที่เหลือนี้ เราใส่ไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เน้นเป็นน้ำมะพร้าวสดนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ นำผงมัทฉะที่เราตีเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เทลงไปข้างบนราดลงไปเลยนะครับ อืม น่ากินสุดๆเลยครับทุกคน สีสวยมากๆหอมๆเลยครับ หอมมัทฉะหอมมะพร้าวมากๆเลยครับ ทำง่ายๆนะครับ สูตรนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ กับเมนูมัทฉะมะพร้าวเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ